วันนี้ผมจะมารีวิว แอปพลิเคชันที่ ใช้ ทำการดาวน์โหลดไฟล์บน iPad นะครับ หรือ iOS ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad อะไรก็ตามที่ เป็นของ iOS นะครับ อย่างแรกเลยก็คือผมก็จะเข้าไปที่ App Store ครับ <coughs> เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอ เอาง่ายๆเลย ผมก็จะพิมพ์คำว่า iDownloader นะครับ ในเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาจะบอกคุณสมบัติว่าสามารถที่จะดาวน์โหลด ไฟล์ที่เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ เอฟ แอล วี พวก ไฟล์วิดีโอต่างๆ รวมถึงพวกไฟล์ Document นะครับ ไฟล์รูปภาพก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวช่วยดาวน์โหลด หน้าตาโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร ผมเข้าให้ดูเลยแล้วกัน หน้าตาโปรแกรมนะครับก็ จะเป็นจะมีโหมดให้เลือกทั้งหมด ห้าหมวดนะครับ <coughs> ก็จะมีหมวดเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์เนี่ยก็ใช้ในการ เข้าไปถึงเว็บ หรือเข้าไปหาเอกสารที่เราต้องการ หรือเนื้อหาที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ส่วนของดาวน์โหลดก็จะเป็น list รายการว่า เราดาวน์โหลดอะไรไปแล้วนะครับ สามารถเคลียร์ได้แต่ไฟล์ไม่หายนะครับ อพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็จะมาอยู่ใน File Manager ครับ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรอยู่เลยนะครับ Connect พี ซี ก็คือเราสามารถใช้ระบบ เอฟ ที พี นะครับ ก็คือสามารถดึงข้อมูลจาก iPad ไปยังคอมพิวเตอร์ได้ อ่า Setting ก็จะมีขนาดของ วิดีโอที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะมี small query อ่า medium แล้วก็ เอช ดี query นะครับ เมื่อกี้เขาสั่งให้อัปเดตนะครับ พอดีน่าจะมีตัวเวอร์ชั่นที่ต้องเสียสตางค์สตางค์ด้วย เดี๋ยวผมจะสาธิตการดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ สมมุติผมจะเข้าไปโหลดเอกสารที่ชื่อว่า เอ่อ Windows แล้วกันนะครับ Windows เอ็กซ์ พี อ่า พี ดี เอฟ นะครับ อ่าสมมุติ ผมเจอ ผมเจอละหนึ่งไฟล์นะครับ ก็คือ เว็บแรกเลย ก็คือเป็นเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เวลาผมจะดาวน์โหลดนะครับ ผมก็แค่แตะเข้าไปในลิงก์ ถ้ากลัวไม่ทันใจนะครับ เราแตะ อ่า อ่า ถ้าแตะเข้าไปในลิงก์นะครับ คือมันจะเปิดขึ้นมาให้ แต่ถ้าเราต้องการจะดาวน์โหลดเนี่ย เดี๋ยวผม back กลับไปก่อน อ่า ผมก็ทำการแตะค้างไว้นะครับ ก็จะมีคำว่า Open Download แล้วก็ Copy ผมก็เลือกที่ดาวน์โหลดครับ อ่า ทีนี้เลือกดาวน์โหลดปุ๊บ อ้าว ทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ก็ไปดูในหมวดของดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมี อ่า เนี่ยบอกว่าตอนนี้เราดาวน์โหลดเสร็จหรือยังนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะขึ้นเครื่องหมายถูก อ่า เข้าไปเอาไฟล์ใน File Manager นะครับ ก็เปิดอ่านได้เลย เป็นไงครับ สะดวก ทีนี้ก็รู้แหล่งแล้วว่า iOS เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลด ไฟล์ต่างๆได้เช่นกันนะครับ โดยที่ ไม่ต้องไปง้อ <laughs> Android ก็ได้ นะครับ ปกติแล้ว Android จะสะดวกเพราะว่าค่อนข้างจะเหมือนกับคอมพิวเตอร์ทั่วไป นะครับ เพียงแต่ว่าระบบเป็น Linux เป็น Android นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็หวังว่า คงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวบน iPad แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ